วัย 30 up สังเกตไหมทำไมผิวเหี่ยวลง ริ้วรอยแห่งวัยตะโกนเรียกเราดังขึ้นเรื่อยๆ จะเดิน จะลุก จะนั่ง กระดูกลั่นดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ จบทุกปัญหาที่เคยแก้ไม่ได้ ด้วย GoGom Pure Collagen Tripeptide ปกติแล้วคอลลาเจนในร่างกายจะพบได้มากที่บริเวณผิว และไขข้อกระดูกมากถึง 80% เพราะเป็นส่วนในร่างกายที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง แต่ร่างกายคนเราจะผลิตคอลลาเจนน้อยลงตามอายุที่เพิ่มมากขึ้น ผิวเหี่ยวลง ริ้วรอยชัดขึ้น ปวดข้อขา ข้อแขน นั่งก็โอย เดินก็โอย และการขาดคอลลาเจนก็ทำให้เกิดออฟฟิศซินโดรมได้ เพราะบริเวณกระดูกอ่อนตามข้อและหลัง มีชั้นของคอลลาเจน เป็นส่วนประกอบทั้งหมด เป็นไปตามวัยที่ร่างกายผลิตคอลลาเจนไม่เพียงพอนั่นเอง ซึ่งคอลลาเจนในร่างกายจะอยู่ในผิวหนังชั้นล่าง การเพิ่มคอลลาเจนจึงได้จากการกินอาหารเข้าไปเท่านั้น แต่การกินคอลลาเจนทั่วไปอาจไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการ เพราะส่วนมากคอลลาเจนทั่วไปจะเป็นโปรตีนที่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมไปใช้ได้ในบริเวณผิว หรือเซลล์อื่นๆที่ไกลกว่านั้น การกินคอลลาเจนให้ได้ผลควรเลือกดังนี้ค่ะ 1. เลือกคอลลาเจนไตรเปปไทด์เพราะมีโมเลกุลเล็กที่สุด มีผลงานวิจัยรองรับจากประเทศเกาหลี ด้วยความที่โมเลกุลเล็กที่สุดไม่ต้องรอเวลาย่อยอีก ร่างกายสามารถดูดซึม และนำไปใช้ได้ทันที ดูดซึมง่ายและใช้ประโยชน์ได้มากกว่าคอลลาเจนชนิดอื่น 5-10 เท่า 2. Shark cartilage หรือกระดูกอ่อนปลาฉลาม สารสกัดนี้เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่มาแรงที่สุดในวินาทีนี้ เป็นสารสกัดที่มีความใกล้เคียงกับคอลลาเจน ที่อยู่ในกระดูกและข้อต่อของร่างกายมนุษย์มากที่สุด ประสิทธิภาพสูงกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 20 เท่า 3. เสริมด้วยวิตามินที่ช่วยเพิ่มพลังการทำงานของคอลลาเจน วิตามินซี ซิงค์อะมิโน โคอินไซม์ Q10 ทั้งหมดนี้ GoGom Pure Collagen Tripeptide กระปุกนี้ได้รวบรวมไว้หมดแล้ว เพียง1ช้อนผสมกับเครื่องดื่มที่คุณต้องการ ง่ายๆ แค่นี้ก็ได้คอลลาเจนและสารอาหารต่างๆที่ร่างกายต้องการครบแล้ว กินน้อยแต่ได้มาก ร่างกายนำไปใช้งานต่อได้ครบ 100%หมดกังวล กินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล ให้ GoGom Pure Collagen Tripeptide ดูแลคุณนะคะ